มา ได้เวลารีวิวจี้ที่เราเปลี่ยนใหม่ละ สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมเศรษฐี ซึ่งวันนี้ก็มี เอ่อรองเท้ามารีวิวเป็น รองเท้านินจาก๊อปปี้นะ skill ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง landmark เพิ่ม แล้วก็เมื่อก่อเมื่อเราก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและทอยเต๋าเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง พันนะ ก็ skill เหมือนกับรองเท้านินจาเลยแต่ว่าแค่เปอร์เซ็นต์สูงกว่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเอ้ยแล้วก็เปอร์เซ็นต์เมื่อเมื่อเติบโตเอ้ยเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตเนี่ย เยอะกว่า แล้วก็มี skill แลนเพิ่มขึ้นมาด้วย มา ส่วนตัวละครที่จะใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามตัวปะ เออสามตัว ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องพริวนะ ซึ่ง ก็ เออเนี่ยเดี๋ยวค่อยรีวิว เอ้ยเดี๋ยวค่อยอธิบาย ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น เป็น เป็น อ๋อ เป็นอี เป็น อีโวไดริสนะฮะ ก็เซจี้ก็ประมาณนี้เลย ส่วนตัวที่สามมันก็จะเป็น อีโวบีเฮยอนลังนะฮะ ก็เซตก็ประมาณนี้ ก็เออเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ไม่อยากไปเลย ไม่ไปได้ไหม โอเค ซึ่งตัวละครตัวแรกที่เราจะมารีวิวเนี่ยก็คือเป็นน้องพิวนะ ก็เซตจี้ก็ประมาณนี้เลย อือฮึ โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดเลย skill อะไรอ่ะ แวมไพร์ดีดี เอฟเฟกต์อันตราย ป้องกันด้วยนะ โห เธอเจ็บจี๊ดเลย หกด้านหลัง ออกออก โห เธอแพ้ ไอ้เหี้ย นี่นะฮะ ตอนนี้เราอีกฝั่งหนึ่งทำการสร้าง landmark ปุ๊บแล้วของเราเมืองของเราได้ก็ผุดขึ้นมาตรงนี้ ซึ่ง เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะขัดขาศัตรูได้มากๆเลยนะ ถ้าเป็นพิวแบบ ไม่ใส่รองเท้ารองเท้าก๊อปปี้นินจาเนี่ย อีกฝั่งน่าจะแบบ จบง่ายกว่าเดิมไปละ นี่ตรงนี้เราก็เมืองผุดขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ โอเค ตาเราละ มาตรงนี้เลย ลุ้น โอ้ย ไม่เห็นน่ะ อุ๊ย แต่ว่าข้อเสียของจี้นี้อ่ะก็คือ อีกฝั่งเป็นตัวละครที่เมืองผุดไง ไม่ได้ เออ มันก็มี skill สร้าง landmark อยู่ แต่มันก็ ส่วนใหญ่ก็เป็น skill เมืองผุดอะ อึ๊บติดไหมโอเคสวย มาตรงนี้ดีกว่า ถ้อยสี่ไม่ก็หก เอ่อตรงนี้ แล้วก็ลุ้นว่าให้มัน เปิดสาขา สวย ก็ เออตอนนี้ก็ได้เห็นแหละเออคนขัดขา skill ศัตรูได้นิดหน่อย ก็ไม่นิดนะทำให้เราแบบ จบ week ได้ ไม่เกี่ยวไหมเกี่ยวแหละเออช่างมัน โอเคเราก็มาเจอกับตัวละครที่มีชื่อว่าเกรต้าในแผนที่ เมิร์ดแลนด์ โหยจี้มีแต่แบบ dark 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 อันนี้คือป้องกันทาสี รองเท้า super dimension กับดักรองเท้า หมวกอ่ะฮะ อันนั้นของเราฮะนะ เป็นเกล็ดหิมะ ซึ่งเรา แอบแพ้ทางนะ กำลังลุ้นอยู่นะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันสร้าง landmark หรือว่าสร้างอะไรก็แล้วแต่ในลายหนึ่งอ่ะเราจะเล่นยาก เป็นยากที่แบบยากกว่าเสียงหลงอ่ะ ยาก อย่าบูลลี่ตัวเองได้ปะ เลือกอะไรอีกพี่ อ๋อกลับเมืองตัวเอง รองเท้า ซูเปอร์ เฮ้ยไม่ติดเหรอวะ โอเค จังหวะนี้เราสามารถที่จะ ไม่รู้ พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ กลับเมืองกลับไปทำ ทำ ไม่เอา แล้วคืออ๋อกดผิด เอือ โดนโดน โดนโดนเข้าไปแล้วโดนตายตายตาย ฮึบไปไหนก็ได้เหรอ มาตรงนี้ดีกว่า กลับเมือง พูด พูด ไม่ติดทอยสองไปด้านหลัง มาตรงนี้เอ้ยไม่ควร พูด เมืองพูด ไม่เห็นแม้แต่วี่แววเมืองผุดเลย ผุดให้กูเถอะ ผุดแล้วไปยังไงต่ออ่ะ ทำไมมันไม่ทอยหน้าหลังให้ เราทอยห้าเจ็ดด้านล่างเลยเราลุ้นรองเท้านินจาไดเมนชั่นของเรา เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอเค เสียเพชรไปห้าเพชร เพื่อที่เราจะได้จบเกม <laughs> หนีดีกว่าไอ้เหี้ยโคตรแบบโคตรน่าเกลียด ไปเถอะโอเคเราก็มาอยู่กันในแผนที่ร้านค้าลูกกวาด มาเล่นตัวละครอื่นกันบ้างดีกว่าอย่างเป็น อีโวไดลิสนะฮะ เราก็มาเจอกับผู้พิพากษาอนุบิด คือกูงงตัวละครอนุบิดมาก คือโมเดลมันเป็นแบบ คือถ้าใครเคยเล่นเกาหลีจะเคยเห็นไอ้โมเดลวันนี้อยู่ ก็คือมันเป็นโมเดลของ skill ของเจนัสปะ มันแบบ มันเป็น skill ในการดักของเจนัสอะ มันเอามาทำเป็นตัวละคร มันก็แปลกๆปะโอเค ตอนนี้เราก็ลุ้นว่าเราจะได้สร้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ที่เอามาใส่กับตัวละครตัวนี้เนี่ย เพราะว่าตัวละครตัวนี้คือมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ turn ในการเล่น ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติด โอเค อีกฝั่งเขาทอยสิบ มี skill เมืองผุดป่ะอีกฝั่งอะ ไม่น่ามีอืม แต่ไม่เป็นไร เราออกมาด้านนอก โอเค ได้หก ลุ้นว่า skill วิ่ง ติดพร้อมกับ skill เมล็ดพันธุ์ต้องสาบ กลับเมืองเหรอ นี่นะ ถ้าเราสมมุติว่าเราทอยขี้ปุ๊บ แล้วเราไม่สามารถที่ทอยต่อได้ เราก็ใช้ skill ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ skill ของรองเท้านินจาทำให้ยืดการเล่นของเราไป ยืดแบบยืด โอเค ทอยสี่ไปด้านหน้าเลย อือฮึ อือหือ กูเป็นอนุบิสกูกำหมัดแล้วนะ อยากทอยห้า อุ้ยกดผิดเย็ดแม่ แม่ใครอีก ตรงนี้นะ กลับเมือง โอเค แต่ว่าตอนนี้ skill ของเราที่เป็น skill สวนองุ่นติดแล้ว ถ้าเป็นฉัน ฉันจะ เอา มี อ๋อ มีเว้ย ถ้าเลือกตรงนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะ เอา เอา ชนะลูกกวาด ก็คืออีกฝั่งทำให้เราเมืองผุด เฮ้ยนี่ไง ก็เมืองผุดจาก skill ร้องนินจา skill ใหม่ที่ทำให้เราเมืองผุด และเราก็เก็บลูกกวาดชนะ นี่ไงคลิปรีวิว เป็นไงโคตรสุดยอด โอเคฮะ เราก็มาเจอกับคุณหนูเชอรี่ในแผนที่โดนมาสเตอร์ อื้อหือ คือถ้าเขาได้ทอยอีก เขาจะเลือกกันวิกตอรี่มาแน่เลย เราต้องรีบจบภายใน turn เดียว ถามว่าเราทำได้ไหม ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้หรอก ทำไมตัดเท้ากันอย่างนั้นนะ เอา มันกูคุยกับตัวเองเลยตอนเนี้ย <laughs> คือแบบ คือเหมือนกูตีกันเองอะ get feel ปะ ไม่ get จ้า เอา ปึ๊บ รองเท้านินจาของเราติดนะฮะ เราจะทำการกลับเมือง โอเค แล้วก็อันนี้ติด แล้วก็จะเหาะเหินเดินอากาศ แล้วก็ ฮัลโหล ว่าไง อ๋อไม่ใช่ ที่มึงจะฮัลโหลทำไมล่ะ ตอนนี้เพื่อนของเราจบไปด้วยแล้วนะ เราต้องลุ้นว่ารองเท้านินจาเราติด อ่ะ นี่ เมื่อกี้เราไม่ได้ทอยเบิลนะ แต่ว่ารองเท้านินจาของเราติด เราสามารถที่จะทอยต่อได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเราจะได้ทอยต่อไหม ไม่ได้ทอยจ้า จบแล้ว ขอบคุณนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวจี้ใหม่อย่างจี้ อะไรวะ รองเท้านินจาก๊อปปี้นะ ซึ่งสำหรับความคิดของฉันนะก็คือ ตัวละครสมัยนี้นะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก แนะนำว่าข้ามเถอะ แต่จริงๆปะ ตอนนี้ไม่ใช่อีเวนต์มาละ มันเป็นอีเวนต์อะไรไม่รู้ละ ก็ถ้าใครแบบ เอ่อ ปิดมาแล้วก็อยากจะแบบเล่นๆก็เล่นได้ แต่ว่ามัน คืออะไรอ่ะ คือมันแบบเกต้ามันก็ไม่ได้ใช้ เจวอนเหรอ เจวอนก็มีเซตจี้ของมันอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเซตนี้ แต่ว่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นิดหน่อย อย่างมากสุดก็ได้แค่เล่นกับพิวอ่ะ ก็เอามายืดระยะเวลาของ turn ที่เราจะต้องเล่นได้นิดหน่อย <laughs> ก็นั่นแหละ ก็เป็นจี้แกล้งๆแล้วกันเนาะ ซึ่งก็ ก็มีแค่นี้แหละทุกคน ไปละ บ๊ายบาย